รายงานผลการดำเนินงานแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อเรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนโดยใช้บัตรคำรูปภาพและแบบฝึกทักษะ สำหรับนักเรียนเรียนร่วมชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 ชื่อผู้พัฒนานวัตกรรมนางสาวศศวรรณ ศรีภักดี ตำแหน่งครู โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านในเมือง สภาพปัญหาหลักที่พบในปัจจุบันคือนักเรียนเรียนร่วมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 หลายคนยังขาดทักษะการอ่านสะกดและการเขียนคำที่ถูกต้อง เกิดจากนักเรียนขาดความสนใจ และความกระตือรือร้นในระหว่างการเรียนรู้จึงทำให้ทักษะการอ่านสะกดคำและการเขียนยังไม่ดีเท่าที่ควร ทฤษฎีที่จะนำมาใช้ในการแก้ไขและพัฒนา 1. ทฤษฎีการอ่านจากการรับรู้เสียง Phonological Awareness Theory มุ่งเน้นที่ความสามารถในการรับรู้และเข้าใจเสียงในภาษาเช่นการแยกเสียงพยัญชนะและสระในคำซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาทักษะการอ่าน 2. ทฤษฎีการเขียนจากประสบการณ์ Experiential Learning Theory หลักการการเรียนรู้การเขียนจากการทำกิจกรรมจริงและการมีส่วนร่วมในประสบการณ์ที่หลากหลายการพัฒนาโดยการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง 3. ทฤษฎีความสนใจและแรงจูงใจ Interest and Motivation Theories เป็นการศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่กระตุ้นและสนับสนุนให้บุคคลมีความตั้งใจในการทำงานหรือเรียนรู้ทฤษฎีเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจวิธีที่ความสนใจและแรงจูงใจมีผลต่อพฤติกรรมการเรียนรู้และการทำงานเช่นการจัดการเรียนการสอนด้วยการลงมือระบายสีที่รูปภาพและฝึกการอ่านหรือสะกดคำ ขั้นตอนการดำเนินงาน การวิเคราะห์ปัญหาทักษะการอ่านและการเขียน การกำหนดเป้าหมายเกณฑ์การพัฒนา การออกแบบนวัตกรรมบัตรคำรูปภาพและแบบฝึกทักษะเพื่อการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนสำหรับนักเรียนเรียนร่วมชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 1. การเลือกและสร้างบัตรคำ การเลือกคำศัพท์ เลือกคำศัพท์ที่เหมาะสมกับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 ซึ่งควรเป็นคำพื้นฐานคำศัพท์ป.5 ป.6 การสร้างบัตรคำบัตรคำควรมีคำศัพท์ที่ชัดเจนและภาพประกอบที่สวยงามและสีสันสดใสเพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียนบัตรคำควรมีขนาดที่เหมาะสมไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป 2. การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การอ่านสะกดคำโดยการอ่านออกเสียงทั้งรายกลุ่มและรายบุคคล การใช้แบบฝึกทักษะเพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติระบายสีรูปภาพคำศัพท์โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ตามจินตนาการของตนเอง 3. การประเมินและให้ข้อเสนอแนะ การประเมินผลการเรียนรู้ใช้แบบฝึกทักษะหรือกิจกรรมที่ครูสามารถประเมินความก้าวหน้าในการอ่านและเขียนของนักเรียนได้อย่างต่อเนื่อง การให้ข้อเสนอแนะทันทีครูควรให้ข้อเสนอแนะทันทีเมื่อพบข้อผิดพลาดในการอ่านหรือเขียนของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถปรับปรุงและพัฒนาทักษะได้อย่างรวดเร็ว ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน 1. พัฒนาทักษะการสอนและการจัดการชั้นเรียนการสร้างนวัตกรรมและนำมาใช้กับนักเรียน ครูนำเทคนิคการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนในเรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนแก่ผู้เรียนได้มากขึ้น 2. ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสนใจกระตือรือร้น และร่วมทำกิจกรรมระหว่างการเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนาน 3. การพัฒนาออกแบบสื่อการสอนการสอนใหม่ๆ และการนำสื่อการสอนมาใช้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 1. พัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนอย่างมีประสิทธิภาพ การนำสื่อการสอนบัตรคำรูปภาพและแบบฝึกทักษะมาใช้ในการพัฒนาการอ่านออกเสียงและสะกดคำได้อย่างถูกต้อง 2. เสริมสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้การใช้บัตรคำรูปภาพให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ ช่วยกระตุ้นความสนใจและเกิดแรงจูงใจตั้งใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น 3. เสริมสร้างทักษะการทำงานและความคิดสร้างสรรค์ในการทำแบบฝึกทักษะ